เอาแพ้เหรอ เอาเล่นแค่2 quarter เอานี่ไง quarter 3นึกว่าแพ้แล้วเดี๋ยว ผมก็ตกใจเบิร์ดเอาเปลี่ยนข้างเลยครับจังหวะนี้ส่งบอลให้เพื่อนแล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนอีกครั้งแล้วก็ชูเลยลูกพ่อชูไปเลย ปับนะฮะ29 29ครับผมเริ่มมาไม่กี่วิ โอ้แล้วผมโหดมากรอบนี้ผมไม่ยอมพี่ไม่ยอมไอ้น้องเลยเรารอ rebound ดีกว่าฮะเราน่าจะโอ้จ้วอ้อ อ้าว
So far, nothing Aziz thrown at him has been effective. It's been a volcanic eruption.
3 แต้มโอ้แม่โจ้ไม่ยอมครับเราต้อง3แต้มบ้างปับโอ้โหเพื่อนเพื่อนมาเอ้า
Can't be careless around the half-court line.
นะครับบาสเขา ห้ามเลี้ยงบอลกลับหลังนะครับเมื่อกี้ผมเผลอเลี้ยงกลับหลัง
He was, and they're paying the price.
ฮะกติกา
Points in the paint have been the story so far, and I don't think it's going to change unless
บาสนะครับ นี่ขนาดไม่รู้นะ นี่ขนาด ไม่รู้นะครับ
this team starts defending with physicality,
เดี๋ยวเราจะไม่ยอมครับ
bodying up without foul.
พี่จะไม่ยอมเด็ดขาดไอ้หนูพี่จะไม่ยอมเด็ดขาดพี่จะไม่ยอมเด็ดขาดมันจะ3แต้มแบบเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนบังไว้เพื่อนบัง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 ไว้บัง
Well, they simply couldn't have guarded any better than that.
โอ้ โหฮะ นำห่างไปอีก แล้วครับ
That's just an amazing shot.
บอกว่าเซตแรกเขาจะอ่อยให้เรานะครับแล้วต่อไปนี่แบบว่าเขาจะเล่นโหดขึ้นไปแล้วนะฮะ
Good offense beating good defense.
มันจะโหดเกินไปแล้วพี่น้องปัด ปัดลงลงขอหน่อยไม่ได้หรอ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยขอเอา
Potential three-point play now, Kevin.
ฟาวอีกแล
He earned that one.
้ว ผมทำอะไรผิดจาน กรรมโอ้หน้าตานี่เป็นนักบาสได้เหรอเนี่ย เอาเลยฮะ เรานี่แบบฟาวกันบ่อยมากเลยนะครับ ประมาณว่าเออาทำฟาวนะฮะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง แม่นซะด้วย โอ้โหครับอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้นะฮะ มันอยู่ไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเอาให้ลง ยังไม่ลงอีกโอ้โหมันจะสูงไปแล้วโอ้ฮะอย่างนี้เป็นแต้มแน่นอนเป็นแต้มเป็นแต้มไม่ได้ไม่ได้หรอกพี่ไปแล้วพี่ดำของเราไปเร็วไปเร็วไปดีฮะส่งให้เพื่อนส่ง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 ให้เพื่อนแล้วก็ จัดเลยครับจัดเลยจัดเลยเอาไม่ได้โดนเขาดักไว้ฮะ โดนเขาดักโดนเขาเอาโอ้โหเขาทำเราฮะล้มเลยหงายหลังแบบนี้มันหาเรื่องกันชัดๆต่อยเลยต่อยต่อยมัน เอาเปลี่ยนตัวครับ นะฮะเขาทำเราฟาวครับ ไม่ได้ไม่ยอม ไม่ได้ อะไรมันจะเก่งไปแล้วนะมันจะเก่งไปแล้วมันจะเก่งมันจะเก่งมันจะเก่งเรานี่โดดอย่างเดียวจังหวะนี้เอาอะไรนักหนา พี่โดดอย่างเดียวแล้วน้องพี่โดดอย่างเดียวพี่โดดพี่นั่นไงนี่กลับมาแล้ว comeback real comeback is real โย่ฟอ เอาฟาวฮะ ฟาวครับ
Noah.
ฟาวกากบาทฟาว
That's his first personal foul.
ไม่ดี นะครับ
First team foul.
แต้มก็ค่อนข้างจะห่างกันเลยทีเดียวนะฮะ
Shooting two.
มาผมจะชูดจาน มานะครับ ฮึดชั่ว ฮึบปับ ลง น่าจะลงนะเมื่อกี้ น่าจะลงนะมันไม่ให้ดูเหมือนมุมกล้องมันแปลกๆไงไม่รู้นะครับมีการซ้อมเล็กน้อยนะฮะ มาเรามาชูดกันที่ปับ ปับปีบปับไม่ลงโอ้โหชิบแล้ว ความชิบหายมาเยือนแล้วพี่เนาะ เอาเลย ฮะ
Defensive foul.
ฟาวครับยิงฟาวหรือเปล่า
Gooden.
เอาสาย
That's his second personal foul.
หน้าเลยครับ พี่ล้นซ่าของเราเอาทำฟาวอีก
Kirk
แล้วเหรอ
shooting two.
โอ้โหครับแต้มยังห่างไม่พอฮะเราต้อง <laughs> ทำไมตอนแรกๆมันดูง่ายๆอย่างเลยวะทำไมเล่น ไม่ลงครับกดดันไปหรือเปล่า โอ้โหฮะจังหวะนี้ แต่ว่าอีกลูกหนึ่งครับ ไม่เป็นไรฮะ เรายังคงแก้ไขได้เสมอ ไปปับ ชึบชึบโอ้โหเขายังได้อยู่ไอ้สูงอีกแล้วไอ้สูงไอ้โอ้โห เรายังได้อยู่เรายังได้อยู่ ส่งบอลให้เพื่อนฟับแล้วก็ยิงเลยลูกยิงฟับไม่ลงโอ้โหแรงไม่ถึง
Needs a little more space to hit that J reliable.
แรงไม่ ถึงครับ
D didn't give him much room to operate there.
เดี๋ยว เราต้องรอสอดรอหลอยรอหลอยเรียบร้อยเป็นของเรา
Dang. Assisted by
นะครับหรือเปล่า
Rose.
นะครับมาแล้วฮะมาแล้วที่มาแล้วชุดนอกเขตให้ได้
Jennings
3 แต้
rain him down from outside, and he knows it.
ม นะครับ
He had a window, and he made him pay.
ทำได้อย่างไร มา
Jennings! My goodness, he can't be happy about that play.
แย่ง มาแล้วเอาแย่งได้เฉยเลยโอ้โหเป็นลูกแรกที่เราโอ้แบต
That was ugly.
<laughs> ขออภัยครับไปต่อฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาบอลยังเป็นของเราอยู่
Backcourt
You got to watch your
เอา
violation.
feet near the half-court line.
ไป เลี้ยงบอลกลับหลังโอ้
Those turnovers are really costly.
โหเมื่อกี้แบตไม่น่ามาทำให้เสีย สมาธิเลยฮะ
Sometimes all it takes is one big shot to ignite a major run.
ก็ นะครับแบตจะหมด แล้วไม่เป็นไร อีกแค่1 quarter เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ quarter 3แล้วฮะเราเล่นทั้งหมด4 quarter นะฮะสำหรับ กีฬาบาสเกตบอลนะครับระดับโลกแล้วก็ระดับเยาวชนนะฮะมันก็ทุกระดับมันก็เหมือนกันแหละ
Substitution on the
นะครับเราต้องบังนะเราต้องปิดคนนี้เฮ้ยเจ้าอ้าวปิดไม่ได้ปิดไม่ทันปิดไม่ได้ปิดชั่วโอ้ไม่ลงไม่ ลงไม่ลงครับ
Outstanding job there to contest the shot and grab the miss.
ไม่ลง ครับ ไม่ลงส่งให้เพื่อนส่งให้
That's how you play defense.
เพื่อนส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนฟับ โอ้โหโอ้โหมันยิงเลยเหรอ
Mbah a Moute
โอ้มันบอก ให้ส่งให้เพื่อน
must think this is the halftime show, Kevin.
บอกให้ส่ง ให้เพื่อนไม่ส่ง
Ain't no million-dollar prize out there.
ห่อ ห่อ ห่อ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 
What was that?
ห่อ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 
Hamilton
3 แต้มโอ้โหแต้ม
is not known for the three, but that doesn't mean that you leave him wide open from the arc.
ห่างไปไกล เลยครับ เวลา quarter นี้อีก 1 นาที กว่าๆฮะ
Not at this level.
เหมือนเราจะนะครับเห็นถึงอนาคตกันแล้วฮะนี่จะอ้ยโย โย
The second unit has really come up huge and been a factor in this game, Kevin.
เราก็ ทำได้เหมือนกั น ไม่ได้ทำได้คนเดียว ทีมนั้น
Coach loves it, and the starters are getting some well-deserved rest because of it.
มาเราต้องแย่งกันบ้างนะฮะ มันต้องมีการแย่งกันบ้าง
My goodness, he can't be happy about that play.
เอาไป ไหนแล้วเนี่ยเอา แย่งได้เฉยเลยโอ้ยังได้เฉยเลยโอ้ยังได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 ้ฮุโจฮุโจส่งบอลให้เพื่อนฟับฟับฟับแล้วก็ใส่เลยลูกใกล้ๆจอต่ออย่างนั้น
That was ugly.
36-41 ไล่มาแล้วฮะเหมือนเราจะเริ่มเข้าที่เข้า ทางแล้วฮะเข้าที่เข้า
They're D'ing up man to man.
ทางเข้าที่เข้าทางฟับฟับแย่งมาแย่ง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 นั่นแหละแย่งแย่งมันแย่งแย่งแย่งมันแย่งแย่งแย่งมันโอ้เหมือนเล่นเกมแย่งแย่งมันมา แย่งโอ้ยสูงอีกแล้ว มึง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 มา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  มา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 ไม่ให้โอ้โหไอตัวสูง
Hamilton
ฮะ
threads it down low, and his teammate finishes strong.
โอ้โห
Hamilton.
บ้านกินต้นไม้เป็นอาหารไงทำไมสูงเลยวะ เฮ้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดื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 ด ดืดดืด ทำไมเพลงบันเทิงเลยวะ ฟัดเรียบร้อย 38-43 ตามมาติดๆเวลาเปิดเพลงทีไรนี่เราคึกทุกทีเลยฮะแต่งั้นก็เปิดเพลงอีกได้ไหมเปิดเพลงอีกได้ไหม please ฮุโจฮุโจฮุโจ โอ้โหมันตัว
Boozer isn't exactly fleet of foot.
สูงครับมันบังมัน ป้องกันยากอะ
You have to wonder how the defense let him coast in for that basket.
ฮะ ป้องกันยากเข้าใจว่าเอา ส่งกลับหลังโอ้โห น่ากลัว จืดดหากว่าเรากำลังสบายเอ้า
Can't be careless around the half-court line.
ไ <laughs> ปเลี้ยงกลับหลังทำไม วะ
He was, and they're paying the price.
พอแต่เพลินกับเพลงไม่ดูเลย
Boozer
เออ นะฮะ
is really in the zone and is racking up the points in bunches.
นะครับ มีภาพช้าแต่เราข้ามไป
Milwaukee needs to do something to get him out of his rhythm before it's too late.
เอาหมด แล้วเหรอ เหลือตั้ง 19 วิเนี่ย quarter ที่ 3 19 วินะครับ
Substitution on the
19 วิก็มีความหมาย มา 19 วิก็มีความหมายและคุณค่า เพราะฉะนั้นจงเอาบอลมาให้ฉันซะดีๆเอามาเอามาเอาบอลมาบอลมาบอลบอลมาบอลมาบอล
When you don't box out, you get your feelings hurt.
ไล่บอล โอ้โห ยังโตโตโต เลยอีก5 วิแค่นั้นเอง โอ้โหเขานำไปเกือบ10 แต้มแล้วฮะ โอ้โหจังหวะนี้ โอ้จะหมดเวลาจะหมดเวลาฮึดสู้ ถึง 0.2 หมดพอดี
Absolutely.
<laughs> วินาที
He's scoring well, and he's doing it with excellent efficiency.
สุดท้ายจริงๆเลย นะครับเมื่อกี้
That's the key.
ความเทพของคน เรานี่มัน
He's playing within himself
ไม่เข้าใครออกใครเลยนะฮะ
and getting good looks.
ไปปัดลง เหลืออีกหนึ่ง quarter ฮะที่เราต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะชนะหรือไม่ ถ้าเราแพ้นี่ถ้าเรา ไล่ไม่ทันนี่ก็แพ้เลยนะครับ มีการแสดงนะฮะสาวใส่บิกินี่กางเกงขายาว <laughs> เลยครับ quarter ที่ 4 กันแล้วฮะ ว่าไงพี่ดำสวัสดี สวัสดีครับ ตอนนี้แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เลย 13% นะฮะ ตอนนี้เหมือนว่าทางแดงนะฮะฝ่ายแดงจะเป็นฝ่ายเปิดนะครับ แล้วฝ่ายน้ำเงินจะเป็นฝ่ายตามทุยน้ำมวย มาแย่งขอแย่งหน่อยขอบอลหน่อยขอบอล ขอได้ไหมขอได้ไหมขอหน่อยขอหน่อยเนาะขอโอ้โหล้อม3 คนนะเอาจำบอลนะ จัมบอล
Jump ball called.
เอาแล้วครับฟาวฮะ เราต้องจัมฮะจัมเลยจัมโหเขาได้ฮะเขาได้บอลเขาได้บอลแย่งมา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 ฮูโจโอ้
Boozer.
49ฮะห่างกัน9 แต้มครับจังหวะนี้
Assisted by Rose.
โอ้ฮะมองเห็นอนาคตอันมืดมิดโอ้แหลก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 ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วตื้อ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 ดนตรีมาทำให้เราคึกคักปับไม่ลงเอาชิปเวนแล้วดนตรีมาทั้งทีทำไมถึงอ๋อ
Offensive foul.
นะฮะถึงกับล้มหงายหลังตึงตัง
Richard Hamilton.
โอ้ รุนแรงฮะ
That's his second personal foul.
ไอ้หน้าขาว
Has to be ecstatic with the play from the sub.
ตัวดำเสือก ทาหน้าขาว
They've come in and given them a huge boost.
นะครับ แต่ว่า มา ส่งบอลครับปับไปเลยไปเลยวิ่งไป วิ่งไปเลยไปเลยปับมา ปึ้ง 42-49 ห่างกัน
Ellis is capable from that distance.
7 แต้ม
Defense didn't close in on him that time, Kevin.
นะครับห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลว่าแต่ตัวฉันอยู่ที่ไหนเราต้องไปปิดคนนี้ฮะนี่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 ดูดูดูโอ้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 โหลงไป
Rose.
แต้มห่างไปอีกแล้วครับเรากำลังเสียเปรียบอย่างมาก เราป้องกันไม่ได้เลยนะฮะโดยที่เราแบบยิงไม่ค่อยเข้าแล้วเขาก็ยิงเข้ากันจังกันจังปึ๊บส่งบอลไปแล้วก็ยิงเลยลูกปับปริ้งโอ้ไม่ได้ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
Well, it's almost impossible to miss when the D is playing that soft.
ลูกนี้ สวยงามมาก ฮะ โอ้โหฮะทำได้อย่างไรผมเองก็งงเหมือนกันเอาบอลมาเอาบอลมาบอลมาขอบอลขอบอลเอาบอลมาเอาบอลบอลมาจะเอาบอลจะเอาหมุนหมุนตัวดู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 โอ้ โห
Smooth finger roll off a strong move inside.
เมื่อกี้สวยงามมาก ครับ
That's just money.
อยากดูภาพช้าเลยทีเดียว ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ยอมผมไม่ยอม3 แต้มไม่ถึง เกือบได้แล้วเกือบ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 โอ้โหดูเขาทำ
Great assist on that basket. He's seeing the floor well, and he's making some beautiful passes.
55-44 แล้วโอ้ โหฮะ เหมือนจะแพ้ราบคราบ ดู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  ตามมาไม่ติดเท่าไหร่ นะครับอีก2-3 นาที2 นาทีกว่าๆฮะเราจะแพ้กันแล้วเราจะแพ้กันแล้วฮะเราเอาเกิดฟาว ล์
Defensive foul.
ชิบไก่แล้วฮะเอาเขา
Ilyasova.
ฟาวเปล่า
That's his third personal foul.
เขาทำอ้าว
Shooting two.
ชิบหายแล้วเราทำฟาวครับผม นี่คือผลของการเล่นมั่วนะครับก็เลยอย่างที่เห็นนะฮะฟาวเอาฟาวเอาแล้วก็เสียเอาเสียเอานะฮะ ปับปรึงโอ้โหมีลีลา เพราะว่าเวลาอีกเหลืออีก2 นาทีกว่าๆจะแพ้กันแล้วเหรอ เราจะแพ้เนี่ยนะห่างกันแค่10 แต้มแค่10 แต้มแค่10 แต้ม นะฮะ มาลุ้นกันนะฮะ ลูกนี้เขาจะเข้าไหม ถ้าเขาเข้าเขาก็จะห่างกันไปอีกนะครับ แม่นยำนะครับ แบบว่า โอ้โห เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห มีเวลานอกด้วยครับผม เรากำลังเกิดขั้นวิกฤตฮะ ของเวลานอก โอ้ สมจริงเหมือนกันนะเกมนี้ โอ้ เพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ ยังไม่ได้รู้อะไรมากมายนะฮะ โอ้ เวลานอกมีวินาทีจำกัดด้วยนะฮะ โอเคฮะ เราก็จะมาประชุมกันครับ เราต้องปรับแผนการเล่นใหม่ฮะ เราต้องบุกให้มันเฉียบขาด ป้องกันให้มันแบบ คือการป้องกันแบบให้ดีกว่านี้นะฮะ แบบว่าเข้ามาทีไรเข้าทุกทีเลย แต่พอเราบุกนะครับ บุกไม่เข้าฮะ เราต้องเพิ่มการโจมตีแล้วก็เพิ่มการป้องกันนะครับ โดยการใช้เอฟเฟกต์จากการ์ด เฮ้ยนั่นมันการ์ดเกม <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคครับ กดข้ามไปเลยครับ จังหวะนี้เรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ โลกที่ไม่ใช่เวลานอกนะครับ เรายัง dunk ไม่ได้นะฮะ เพราะเรา dunk ไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง dunk กันสักดอกดูไหม <laughs> เรามา dunk กันสักดอกไหม เรามา dunk กันสักดอกไหมพี่น้อง เรามา dunk กันเถอะ โอ้ อ้าว ออกไปเลยนะครับ <laughs> ว่าจะ dunk สักหน่อย เอานะฮะ เขาทำออกหรือเราทำออก เอาเหมือนเราจะได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่เราจะทำแต้มได้จากลูกนี้นะครับ ปุ๊บ เอาเขาเอาไปเฉย เฮ้ย ไปเดียวดิ dunk เลย dunk
Rose
พี่น้อง พี่ ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมพี่ เอา โอ้โหฮะ เขาแย่งไปต่อหน้าต่อตา แย่งไปกับมือเลยทีเดียว มันเป็นอะไรที่หยามเรามาก หยามกันเกินไปแล้ว หยามกันเกินไป หยามกัน
Hamilton slipped past the D and got the gimme bucket.
จังหวะนี้เราเริ่มรวนนะ ฮะ
You got to make it harder than that on him.
เราเริ่ม ทำอะไรไม่ถูกครับ เราเริ่มที่จะแบบทำอะไรมั่วซั่ว ฟับ
Jennings
มา 48-61 รู้สึกมันจะห่างเกินไป
knocked it down in the face of the D.
แล้ว
Kevin, I know the flashy dunks make the highlight reel.
นะครับ รู้สึกมันจะ ห่างเกินไป ทำไมเราแย่งไม่ได้ทำไมเราแย่งไม่ได้
These shots count just the same.
มา ฮุด ชั่ว
He's having an off night, Kev.
เราได้แล้ว เรา ได้บอลมาแล้ว
That being the case, can they maintain this lead?
ได้บอลมาแล้วครับได้บอลมาแล้ว เราจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไป เราจะไม่ปล่อยฟัด
No one really contested him at the basket that time, Kevin.
50-61 เวลาอีก1 นาทีฮะเราจะ
He's just too good in there to leave the door open for him.
สามารถตามทัน ได้หรือไม่ เราจะมาฮึดช่วงท้ายครับ เรามาฮึดช่วงท้าย วืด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  เอา
The refs are not going to let you just mug the ball handler like that.
ฟาวล์แล้ว เอา ไปทำฟาวล์ทำไม
That's an easy call for the official.
อะลูก <laughs> ก็เราทำเองไม่ใช่เหรอ ก็ใช่นะฮะ เราทำเอง มา ไม่ยอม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 โดยเด็ดขาดไม่ยอมวับวับวับโอ้โหมันชูดไกล
Hamilton
3 แต้ม
just an average shooter from beyond the arc, but you still got to guard him
หมดหวัง และกำลังใจ
because if you don't, he'll give it to you from out there.
ในการ สู้ต่อ นะครับชีวิตยังคงดำเนินต่อไปฮะ เราจะสู้ต่อไป สู้ต่อไป สู้ต่อไปหลบหลีกหลบหลีกหลบเลี้ยงวับวับลงลง
Ellis got a great look inside, but
ลงสักหน่อยได้ ไหม เริ่มเครียดแล้วเริ่มไม่สนุกเริ่มเครียดแล้ว
Everybody when he missed.
เอาไม่เข้าเอาไม่มัน
Hamilton. Timeout.
นะฮะ ไม่รู้จะว่ายังไงครับเมื่อกี้มันเวลานอกอีกแล้วครับรู้สึกเฮ้ยเรารู้สึกจะหมดแรงกันแล้วนะเรามายอมแพ้ตอนนี้ดีกว่าไหม
Bucks.
ไม่ใช่แล้วฮะเราสู้กันต่อครับ เราต้องนะฮะสู้ด้วยกำลังที่มีฮะ
Substitution on the court.
ด้วยแต้มที่ห่างกันถึง16แต้มนะฮะก็ถ้าชูต3แต้มนี้ต้องชูตเข้าไปถึง 5-6 ลูกเลยฮะถึง <coughs> จะ นำนะฮะ เอาว่าเราก็ต้องพยายาม สับ
Great execution on the inbounds play, and they get the basket.
นะฮะ มา อีก 1 นาทีกว่าๆครับเราจะมาสร้างประวัติศาสตร์นะครับ <laughs> ประวัติศาสตร์ให้โลกได้จารึกนะครับจารึก เอาไป
Defensive foul.
อู้ล้มเลยจังหวะนี้นะครับหมดหวังกับการชนะ
Mbah a Moute.
แล้ว
That's his second personal foul.
นะครับไปทำฟาวล์กันช่วงจะท้ายเกม
Kirk
แล้ว เขาก็แบบแต้มนำไปเยอะนะฮะเอาฮะเอาให้เต็มที่ครับผมถ้าจะให้เราแพ้ก็
shooting two.
นะครับนั่นเลยฮะทำถูกแล้ว นะครับคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรวะ ไม่อ่านไม่ทัน <laughs> ฮะเอาอีกลูกครับเอาให้เต็มที่ฮะเต็มที่ไปเลยชีวิต ปีดปับ นะฮะ จังหวะนี้ครับชูดลูกละ10แต้มได้ไหมชูดกลางสนามเนี่ย10แต้ม เอาเกือบเข้านะฮะเกือบเข้า
Hey, Kevin, this isn't a shot put competition.
แต่
You don't get extra points for distance.
ว่ามันจะแพ้แล้วไงเราก็ทำอะไรก็ได้ครับเราชูตตั้งแต่แป้นเราได้ป่ะแบบชูตั้งแต่แป้นเราดูเขาทำนะฮะยิ่งนานไปเขายิ่งเทพนะครับ
Belinelli. Three.
แล้วเราอะฮะเรามาชูตตั้งแต่กลางสนามดีกว่าฟัด ไม่ถึง
Turnover.
ไม่ถึงโอ้นะฮะเวลาอีก50กว่าวินะครับเราจะจบเกมนี้กันแล้วนะครับ
Bulls ball.
เราจะมาจบไปด้วยกันนะครับ
Everyone seems to be getting involved in the long-range shooting today, Kevin.
มีกะ ดู เขาทำ ดูเขาชูต3 แต้ม
I've seen teams shoot this well for a short stretch, but they've been on the mark the whole game.
นะครับ โอเค นะฮะไม่ อยากดูเยอะ
And so far, so good.
ดูเยอะแล้วมันเจ็บใจ นะเขาได้เปิดเกมฮะ ตื้อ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 ดนตรีมาฮะเป็นชัยชนะของเราเฮ้ยไม่ใช่ มาเราอยู่ไหนวะ เราอยู่ไหนเราอยู่ไหนเราอุ้ย จ้า
You can't allow him to establish deep position like that.
ทำฟาวกันอีกครั้งหนึ่ง หรือเปล่า ฮะ
Once he gets it in that close, he's almost unstoppable.
เอาแล้วฮะใครทำฟาวครับ
Personal foul.
เอา
Shooting one.
ฮะเอาให้เต็มที่ไปเลยครับทำฟาวฮะ เมื่อกี้เขาชุดเข้าไปด้วยครับ ฮะ เต็มที่เลยพี่ สวยงามพี่ทำถูกแล้ว วับมาฮะเราต้องมาตีไข่แตกตีไข่แตกวับ นะฮะรู้สึกยิงเข้าแล้วไม่ดีใจเพราะแต้มห่างกันถึง20แต้ม นะครับเรามาทำอะไรที่มันโหดเหี้ยมอำมหิต ฮึฮ่อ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 
Defensive
ฮ่อฟาวอีกแล้ว
Ilyasova.
อะไรวะ ถ้าเป็นบอลนี่โดนไล่ออกไปแล้วนะฮะ
Shooting two.
<laughs> แบบชูใบแดงไล่ออกชูใบแดง2ใบไปเลยนะครับ แบบฟาวบ่อยเกินนะฮะ ก็นะครับ เอากดดันหรือเปล่ากดดันทำไมวะ แต้มห่างกันตั้ง20นะครับ ชูดแต้มชูดลูกละ20แต้มได้ป่ะ อันนี้แบบชูดเข้าลูกเดียวแล้วเกมพลิกเลย <laughs> แบบนั้นจะมีไหม มารุ้นไปด้วยกันนะครับฟับ75-54ครับ แต้มมันช่างห่าง วับวับ เอาแล้วฮะ
Defensive foul.
เรารู้สึกว่าจะ
Gibson. That's his first personal foul.
ได้ ฟาวครับผม ในช่วงสุดท้าย ฮะ
First team foul.
แล้วมันมีความหมายอะไรวะ
Shooting two.
มันมีความหมายอะไร ฟังแล้วก็ไม่ลงด้วยนะ ความหล่อที่สะสมมาฮะ ไม่มีอยู่แล้วยิ่งไม่มีไปเลยนะครับสุดท้ายฮะ เราควรจะทำให้ทีมเรารู้สึกภูมิใจในตัวเราบ้างครับ ฟับ
If you're an NBA player, you're a pro. You got to make shots when your team needs
เหมือนนักกีฬาจะ เหนื่อยล้าทันทีแบบ กูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยทำยังไงมันก็ไม่ลงครับ ยังไงมันก็ไม่ลงไม่ลงปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บมันทำอะไรวะเนี่ย แบบว่าเรายังบังคับไม่ค่อยคล่องนะเพราะว่า
Well, he's trying to do something to get his team
Defensive foul.
ฟาวอีกแล้วเหรอ
fired up. But I'll tell you what, committing silly
Ilyasova.
ฟาวอีกแล้วฮะ
fouls like that isn't going to
That's
แบบ
do it.
his fifth personal foul.
ว่าทำฟาวเป็นว่าเล่นนะครับ โอแบตเหลือ 4% เอาเดี๋ยวเกือบกดออกแล้วไงนะครับเกมจะจบอยู่แล้ว
He's had a bunch of trips to the line today.
เดี๋ยวค่อยชาร์จ แบตอีก 8 วิเอง
Maybe this is when he finally starts cashing in on those chances.
นะครับ เข้าไปด้วยนะเมื่อกี้โอ้ 76-54 ครับ แต้มนี่ห่างกันฟ้ากับเหวนะครับอ่ะเอาอีกลูกครับ ผมให้ไปเลย ไม่ต้องชูดเอาไปเลย ขอลูกสุดท้ายได้ไหม8 วิ8 วิได้ไหม8 วิ8 วิโอ้ไม่เข้าหัว วิสุดท้ายวิสุดท้ายไม่เข้าฮะแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรู้สึก
Put in work on those boards, Kevin.
มันมากแต่ก็แพ้ ไปนะครับ
Boxing out,
เนื่องจากกฎกติกานี่
rebounding outside of his area. He put forth the effort, and it paid dividends.
ไม่เคยทำ ตามนะครับทำฟาวล์นี่เป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จังหวะการทำเกมเนี่ยไม่ค่อยจะเต็มที่เท่าไหร่นะครับ การป้องกันก็เรียกได้ว่ากากนะครับ แบบว่าเข้ามาทีไรแบบเอาแต้มไปเลยครับ ไม่ต้องมาคุยกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ เล่นไป4 quarter quarter ละ5นาทีก็20 กว่านาทีแล้ว โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าเราจะสามารถต่อสู้เขาได้หรือไม่นะครับ กับ NBA 2K13 นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าในคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับฟาว